สวัสดีครับ พบกันนะครับ ช่วงเช้าๆ มื้อนี้ ใกล้สิแห้งแล้วครับ หนองปลานะ อีกจัก 2 โมงก็ได้เก็บแล้วครับนี่ นะ ช่วงบรรยากาศเช้าๆ ที่ท้องไร่ท้องนา หมอกลง โอ้ย หนาวครับเมื่อคืนนี้ สุดยอดความหนาว ดูนะ บรรยากาศเช้าๆ ทางพุ้นก็ควัน ควันไปสักนะ ไหม้ทุ่งนาเราบ่แห้งเนาะครับ อากาศเย็นสบายครับเมื่อคืนนี้ ครับ ไปเบิ่ง เช้านี้เราได้อะไรกิน โอ้โห เดินทาง ได้เมนูหยังกิน นี่ โอ้ย ต้มไข่ โอ้ย โอ้ หนูพุกไงครับ
หาเมื่อคืนนี้
โอ้ย ใหญ่กว่าโป้มือหน่อยนึงครับ หนูก็ได้ เพราะเป็นหนูซิ่ง โอ้ย
เมนูมื้อเช้ากันนี่ละ ต้มไข่นี่ละ
ครับ หม่องนอน หม่องนอน เถียงนาฮ้าง ถ้าเบิ่งนะครับ ถ้าเบิ่งปลาครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึง เบิ่งครับ ตึกสะดุ้งครับ นี่ มาแล้ว ตึกสะดุ้ง
มองไหน มองไหน แวะมาเบิ่งดู
นะ ปลา ตึกสะดุ้งกับปลาน้อยครับ น้ำกำลังสิแห้งพุ้นนะ โอ้ น้ำยังบ่แห้งคัก เอา ได้บาทละส่ำนี้ก็เอาละ ปลาน้อย
เพราะน้ำมันค่อยๆ น้ำมันโคกขึ้นมาน้อย มันหลายอะ
มีปลาใหญ่มา ปลาค่อมาถือเนาะ น้ำมันยังบ่แห้งคักครับ ใจเย็นๆ ครับ โอ้ มีแต่ปลาคาบของเนาะ พุ้นน่ะ อ้อยตอยอยู่ โอ้
หาถ้วยมาตักมาเร็ว หาถ้วยมาสาวดู
หลายครับปลาน้อย สานี่ ปลาใหญ่จักสิปานใด เฮ็ดหยังปลาคาบของ เฮ็ดปลาแดะบ่ ยกปลา เอ้า ปลาหยัง ปลาสูด โอ้ โยนลงไปเลย ใส่สะดุ้ง โยนถืกหัวรถได้เลย
บ่ได้แล้ว มันออกสะดุ้งเนาะ
บ่แม่นทับหัวมันบ่
เออ ปลาค่อ
ยก เด้ ได้อยู่เด้
น้ำยังบ่แห้ง น้ำก็คอดแน่
พอได้เก็บครับ ปลาก็ได้ ปลาเล็กปลาน้อย ไปซื้อเขาปลาแพงก็ได้ ปลาน้อยๆ นี่ก็ได้ 70 80 กิโลหนึ่ง ปลาแพงครับปีนี้
ปลาแพง
เอายก ยก ยก
เอาเฮ้ย เอาแนวใส่ก่อนเนาะ นั่นน่ะ เบิ่งหลังปลา โอ้ ปลาหยังวะ
โอ้ย ได้เสยบ่ ปลาหยัง
ไปซ้ำหาซัว
โอ้ย มือบ่มานดอก
มือบ่มาน
ซื้อกาวมา
เอากาวมา กาวมา
เร็วๆ ยก ยก ปลาเข้าเตานะ
เอาหลาย โอ้ ปลาตองแต่มันก็มือบ่มานเนาะ เนาะ
พุ้นน่ะ มันอยู่ในป่าพุ้นปลานะ
เอาไปเนี่ย เอาแม่
ไหลปลาครับ ไหลปลา ไหลมันออกมา พู้นน่ะ ไปแล้ว พู้นน่ะ ตัวน่ะ พู้นน่ะ แล่นลืดๆๆ เหรอ พู้นน่ะ
ไปแล้ว นี่เขาทับโหมันน่ะ จ้ว
เด้อ ปลากระได เป็นดองๆ ดองๆ อยู่
ปลาซิวขาวครับ
ยังมีแต่ปลาซิวขาวบ่รอบนี้
นะครับ
โอ้ หมก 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 ปลาซิวขาว
ซิวขาวตั้งหมดเลย ตักให้มันเด้งขึ้นโน่น โอ้ ปลาซิวขาว แปะลูกเฮาเด้
พี่ ตามหลังอยู่พี่
มันบ่เหียดอก ตกน้ำจังเด้อ อยู่นี่ก็มีแต่คนแล้ววะ เจ้าก็ได้ ยก ยกเข้าแล้วก็ได้
บ่แม่นเนาะ มันก็
เว้ย สะดุ้งทับมัน เข้าป่าไปแล้วปลาน้อยก็ได้ ทางพุ้นหัวกะโหลกพ้นน้ำแล้ว เอ๊ะ ยกมาใหญ่ โอ้ย เฮ้ย เด้ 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 พุ้นน่ะ เอ้า สะดุ้งขาด
สะดุ้งไปเลยได้เดี๋ยวนี้
จักปลาไปสัก ปลาคอ บ่ปลาคอกับปลาดู สะดุ้งขาด
โอ้ย มีแต่ปลาซิวแม่ตัวงามๆ อ้าว ไปเจอหูสะดุ้งนะหางเอ้ย ว่าสิโซ่สักหน่อย สะดุ้งก็บ่เป็นใจ จบจับ จบจับ
โอ้ย สะดุ้ง 3 ปี 4 ปีแล้ว
โอ้ย นี่นะกัดเลยหา เห็นบ่
โอ้ย มันขาดยังวะ
ที่แม่นละกัดเป็นปื้นอยู่ รอดปลดเลย โอ้ เทียบผูกปลา
ยก ยก บัดนี้ อันนี้ โอ้ ปลาสูด ปลาสูด
แม่งยังคือแข็งแรงแท้
ธรรมดาละ ปลาธรรมชาติแข็งแรง
ต้องไหลของย่ามันดอก เออ สิความกระยังซะ ปลาเพี้ยน โลละ 60
อ้าวยกบัดนี้ งอน ปลาน้อยปลาเน็ก
ขอดนะคะ ยังครบอยู่
ตึกสะดุ้งเอาจังซี่ล่ะครับ ปลามันจังสะอาด บ่ถืกขี้ตม คนโคก็สบาย
บ่เน่า
บ่เน่า
ได้ทั้งโห เฮา
ต้องเอาวิธีนี้ ปลามันจังบ่เน่าเร็ว กะซั้นกะขี้ตมเข้าเหงือกมัน มันสิเน่าเร็ว มันสิบ่สด อันนั้นพร้อมครับ บ่สดคักพร้อมครับ ขี้ตม อันนี้ก็เก็บง่าย ปลาก็สะอาดเป็นตากินนำครับ นี่ตึกสะดุ้งเอา อ๋อ ยกบัดนี้ อันนี้
ได้สามตัว ขนาดไหล มันตื้นแล้ว
ปลามันเข้าป่าเบิดแล้ว
ปลาเข้าป่าหมดแล้ว มันตั้งอยู่นี่ละ แล่นลงมาใส่เคิงมัน หลุมนี้มันเลิก เท้าขาดกับผม
ย้ายเคิงมาหม่องนี้ก่อน
เอาเคิงมานี่ละปลามันสิ หลุมมาใส่
โอ้ย น้ำกำลังสิแห้งครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เบิ่งครับ ปลาที่ตึกสะดุ้งมาได้ ไม่เปื้อนขี้ตมเลย สะอาดสะอ้าน นี่ครับ มันจะงามครับ ตึกสะดุ้งมาได้ มันสิงามจังซี่ละ บ่คือปลางมเอาในขี้ตม แล้วก็บ่เน่าง่ายพร้อมครับ ไปก็ใส่ถังน้ำแข็งได้เลย